สวัสดีครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการปิดตัวแอนตี้ไวรัสของ Windows เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม วิธีการปิดมันก็จะปิดคล้ายๆกับ Windows สิบ นะครับ Windows สิบเอ็ด ถ้าจะปิดถาวรมันจะต้องใช้ตัวโปรแกรมปิดช่วยด้วยนะครับตัวนี้ โอเคครับเริ่มแรกเราก็ไปที่ Start นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Setting ไปที่คำว่าตัวนี้ Update and Security นะครับ กดเข้าไป กดตามผมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Windows Windows Security นะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ขึ้นมา เราก็จะได้หน้าต่างตัว Windows Security ของตัว Windows สิบเอ็ด มา ปิดหน้านี้ออกไปก่อนก็ได้ ทีนี้ไปที่หัวข้อที่สองนะครับ ตัวนี้ ปิดตามผมเลยก็ได้นะ ปิดหมดทุกอันนะครับ เริ่มแรกมันจะมาเป็น on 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 หมดนะครับ ให้เราปรับเป็น off ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ปรับให้มันเป็น off ทั้งหมดนะครับ ถ้าปิด ถ้าใช้วิธีตัวนี้ปิดนะครับ มันจะไม่กินไฟล์เราแน่นอน แล้วก็ไปที่หัวข้อตรงนี้นะแล้วก็ไปที่คำว่า App and Browser Control ด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ปิดตัวนี้ เวลาเราไปโหลดไฟล์ตามเบราว์เซอร์ครับ มันจะถามว่าไฟล์นี้เป็นอันตราย เราต้องการเก็บไว้หรือว่าลบทิ้งนะครับ ถ้าปิดตรงนี้มันจะไม่ถามนะครับผมแต่ถ้าปิดแบบนี้เราต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเราจะไม่โหลดโหลดไฟล์อะไรที่เป็นอันตรายมาใส่คอมพิวเตอร์เรานะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันจะไม่มีการป้องกันเลยนะ มันจะไม่มีการป้องกันอะไรเลยนะครับ ปิดให้หมดนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ จะมีหัวข้อนี้ที่ต้องปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ สามอัน โอเค พอเราปิดได้ประมาณนี้แล้วนะครับ พอเราปิดได้ประมาณนี้แล้ว เราจะใช้ตัวโปรแกรมปิดซ้ำนะครับ มันจะมีชื่อว่า Control หนึ่งจุดเก้า ตัวโปรแกรมตัวนี้ก็หาโหลดได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตนะครับ มันไม่ใช่โปรแกรมหายากอะไรนะครับ เอาชื่อตัวนี้ไป search ก็เจอนะ Control หนึ่งจุดเก้า พอเราโหลดได้โปรแกรมตัวนี้มาแล้วนะครับ ก็คลิกขวาแตกไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้น ตัว Control ก็จะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า Disable Windows Defender ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับสถานะตัวก็จะปิด ปิดเป็นการปิดถาวรเลยนะครับ ถึงเรารีสตาร์ทคอมก็มันก็จะปิดถาวร ตัวโปรแกรมที่เราปิดก็สามารถปิดลงไปได้เลยนะครับ ตัว Control หนึ่งจุดเก้า เราก็ปิดลงไปได้เลยนะครับ ลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นการปิด Windows Security ของ Windows สิบเอ็ด เป็นการปิดถาวรแล้วนะครับ อยากเปิดคืนล่ะทำไง ถ้าเราอยากเปิดคืนก็ไปตัวที่ Control หนึ่งจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับ ก็กดคำว่า Enable Windows Defender ตัวตัว Windows Defender ก็จะทำงานปกติเหมือนเดิมนะครับ ครับผมแนวทางนี้ลองไปใช้นะครับ ปิดถาวรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ